ต้มปลาป่น มื้อนี้สิต้มปลาป่นสู่พี่น้องกินนะจ้า เป็นปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดแม่ไข่ เดี๋ยวต้มปลาให้สุกก่อน เดี๋ยวสาวอีสานก็สิได้ใส่ปลาร้าเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปต้ม ลงน้ำปลาแดก ลงไปต้มแล้วเราก็สิได้นำไปป่นเนาะค่ะ นำไปป่นไปแจ่ว ค่ะ พริกสาวอีสานก็จี่เอาค่ะ จี่ปิ้งเอา ยังสิได้หอมเนาะค่ะ ต้มน้ำปลาแดกค่ะ ค่ะ พริกสาวอีสานก็จี่เอาค่ะ จี่ปิ้งเอา ยังสิได้หอมเนาะค่ะ ต้มน้ำปลาแดกค่ะ บักพริกเนาะค่ะ ปิ้งแล้วเรียบร้อย ตำ พริกแหลกแล้ว อ่า ปลาสลิดไข่เนาะค่ะ ที่ต้มแล้วเรียบร้อย สุกแล้วเรียบร้อย ก็สิได้เอาก้าง ไข่ปลาเนาะจ้า ไข่ปลาสลิด เอาก้างออกก่อน ตรงแผงท้องมัน ตำป่นปลา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ป่นปลาสลิด เสร็จแล้วจ้า